กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านละวายพี่น้องเนาะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต ก็คือมีทางชาวบ้านแนะนำมาว่ามีครอบครัวหนึ่ง นี่แหละพี่น้องไอ้เพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะ เดี๋ยวบ่าวเตียงจะขึ้นไปหาเพิ่นก่อน อ่าสบายดี
จ้าสบายดี
สบายดี <laughs> พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
อยู่นี่แหละ
อ๋อมันยังไก่ไม่ใช่ห้องเซลเซลอยู่นะ
ไก่น้อยแม่มันตายแล้วนะลูกมันเขาให้เลี้ยง
อ๋อคอกไก่บ่น่ะ
เขาไก่น้อยแม่มันนั่นตายแล้วก็ลูกมันเขาให้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงลูกมัน
อื ม อืมอันนี้ โดย พี่น้องเอ้ยมันยังจะนั่นน่ะคอกยังน่ะ
อ่านกับแม่
คอกไก่บ่น่ะคอกไก่อยู่เทิงเฮือนเลยนี่เนาะ
แม่มันน่ะบ่มีเลยก็เอาลูกมาขึ้นเฮือน
อ๋อ โดยโดย แต่เสียงบ่ดังก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
อืม
วันนี้บ่เตียงบ่มีไมค์พี่น้องเอ้ย ไมค์เบิดเบิดอันเจ้าชื่อหยังเนาะ
สมปอง
สมปอง
โดย
อายุจักปีแหละเนาะ
อายุก็สาวปลายปีแล้วแหละ
อ่าปลายมันเท่าใด
สาวหกหรือสาวเจ็ดนะ
อ๋อมีลูกจักคนน่ะนี่เนาะ
ลูกสาม
สามคนเอาไปใช้เบิดซะ
โดย ผู้หนึ่งก็ไปเล่นได้ลงมาเมื่อกี้เนี่ยผู้หนึ่งก็นอนโดย
คนหนึ่งไปลิ้นอ๋อ
หญิงสองสายหนึ่ง
เออยิงสองชายหนึ่ง
โดย
อันคนนี้ที่เท่าไหร่อันนี้
ท้าวบิ๊ก
อ๋ออายุจักปีแหละ
อายุ แปดปี
ผู้กกบ่หรือผู้ผู้ อันนี้นะ
อันนี้หันผู้ที่สอง
พี่ชองผู้ผู้กกน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อจักปีแล้วผู้กกอ่ะ
เก้าปี
อ๋อแสดงว่าเจ้าเอาเอาผัวตั้งแต่อายุสิบปลายปีบ่
ป้าผัวอายุสิบห้าอายุสิบหก
สิบห้าปี
เอาผัวแต่อายุ
<laughs> คือเอาไวแท้เนาะ
เอาผัวแต่อายุสิบหกปี
อ๋อ
เอาผัวแต่น้อย
โดย เขาทำโรงเรียนนะบ่นี่ครับ
โดย
ปหยังแหละนี่
ปสองปสองกับช่องโปรเกมมาแล้ว
อื มอืมอืม อืมยังบ่เก่งปานใดเนาะ
แล้วยังมาเก่งซ้ำปหนึ่งนะ
โด ยโดยอะไรอ่ะขนมเนี่ย
ขอบใจแล้วเลยล่ะ
เดี๋ยวนบมือด้วยฮะนักเรียนเออ อ่า มันมีคนแนะนำมาคือว่าครอบครัวทุกข์ยากบ่จังหรือว่าจังใด
โดย
เออให้หน้าตะกร้าจะบ่ได้มีบ่
บ่มี
เออบัดข้าวน้ำจำปาจะเอามาใช้สกินเนาะ
กินน้ำเอ่ยน้ำน้องหารับจ้างรับบายกิน
อ๋อเฮ็ดน้ำมือน้ำน้อง
อืม
อ๋อโดย เฮือนซานนี่ก็เฮือนเจ้าเองบ่นี่
เพื่อนว่าเพื่อนเองแต่มีหลายคนมาช่วยอยู่เอ่ยน้องนั่นละ
อืมอันนี้แหละ
อืม
พาขาดจังป้องจังแป้งพี่น้องเนาะ
อืม
เฮ็ดปลูกจักปีแหละนี่
ผู้เพื่อนเนี่ย
แม่น
เพิ่งเด้อ จักปี ห้าปีนี่บ่
ห้าปีแหละ อ๋อโต โดย
ก็ได้
บ่ได้มีฝาเฮือนบ่นี่คือ
บ่มี
อ๋อบ่ย้านคนขึ้นบ่ใช่เอาเครื่องไว้เฮือนนั่นนี่มัน
โอ้ยจังมันจะเอาเครื่องมาได้เลย
<laughs> อย่าว่าย้านคนลัก
มีมี มีแต่ลมมีแต่ฝนตกยามพ้นก็พ้นยามลมก็ลมมาแล้วคนหาบ่บ่มีจักจักสิขึ้นเอาหยังเนาะ
อื ม เออโดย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  คือสิบ่มีแนวลักแนวเล็มดอกเนาะ
บ่มีเลย
บ่มีแนวให้เขาลักดอก
เป็นไงเขารัก
<laughs> มีแต่ไก่น้อยแหล้วพี่น้องเอ้ย
ไก่น้อยนะก็ เขาเอ้ยน้องนั่นแหละให้เลี้ยง
อืมเพิ่นเอาให้บ่โอ
เพิ่นให้เลี้ยงนายมันตายแล้วเขาให้เลี้ยง
้ อาบัดดินดินหม้องเจ้าอยู่นี่ดินเจ้าเองบ่หรือดินไผนี่
ดินเขา
อื
ดิน
ม
เอ้ยน้องนี่แหละ
พี่น้องนี้เออขออยู่นำเพิ่นได้ซื่อว่าง่ายนี่เนาะ
อืม ก็เออคอยเพิ่นซื้อดินนี่ดินเอ้ยน้องนั่นแหละ
อืมบัดของเจ้าของน่ะยังบ่ได้มีหยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีหยัง
เออ
แต่ตัวเองยังบ่มีหยังมีแต่ลูกนี่แหละ
เออมีแต่ลูก <laughs> โอ้คัก
ขอขออนุญาตเนาะ
เออแม่นๆคำเจ้าน่ะบ่เถียงแล้ว เว้าคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ลูกแล้วว่ะบ่ได้มีหยังเนาะ
อืมบ่ มีหยังเลย
เออ โดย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  อืม บัดนี้ก็อันข้าวน้ำซ้ำปลานี่ไปไปหา ยามดำไร่ดำนาน่ะเฮ็ดนำเอื้อยนำน้องใช่บ่ใช่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นให้จักสอบมัน
เออเพิ่นก็ให้ ปีนี้ได้สิบห้าซอบมาแล้ว
อืมมันก็กุ้มอยู่บ่
บ่คุ้มเลย
โอ
มันก็หมดแล้วนะข้าวสิบ้ห้าซอบมันกิน
โดย มันมันน้อยแรงเนาะสิบห้าสอบบัดไปชีก็ได้
อืม
ห้าหกเจ็ดสอบหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม โดยบัดบัดบัดสมมุติว่าชุดนั้นเบิดแล้วเอาเอาเอาใส่มากินบัดนี้
ไปหารับจ้างหาข้าวน้ำอ้วยน้ำน้องมากิน
อื ม
ไปหาน้ำแม่กัน กิน
โดย เออๆๆๆ เพราะว่าอันอันนี้นี่บ้านเจ้าเองบ่หรือว่าหรือว่ามาอยู่บ้านผัว
บ้านเอง บ่บ้านตัวเองเกิดในนี้บ้านเกิดเมืองน่านในนี้
อ๋อ อ๋อ
ผัวหันคนแถวบ้านหนองเห็นแล้วไปอยู่นำ
ดงเห็นอ๋อมาอยู่นำเจ้าพี่บ่
โดย
อ๋ออ่า
อันนี้หันบ้านเจ้าของเองนี่แหละ
บัดบัดผัวเจ้าเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดหยังอะเฮ็ดงานการหยังหรือว่า
บ่มีหยังผัวก็ บ่ได้เฮ็ดอาชีพนำเลยเฮ็ดอาชีพหยัง
อ๋อ อืมบัดเพิ่นเพิ่นหาหาเงินหาคำนี่เพิ่นหาหยังซะอยู่ในบ้านนี่ มีหยังหาแนวใด
เอ้าเขาจ้างหยังจ้างนั้นเราก็ไป
เออแบบว่ารับจ้างทั่วไปเนาะโอ
โดยแม่น้
โดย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 
แต่มันแบบส่วนน้อยเขาสิจ้างนะมีแต่
ส่วนส่วนหลายเพิ่นจ้างหยังอยู่ในบ้าน
แบบว่าทางสวนเหมือน
เออเพิ่นก็ให้แพงอยู่บ่
สามพันสามสิบ
เบิดมื้อหั้นใดป๊า
โดย
ดโต สามพันกีบหรือว่าประมาณแปดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเบิดมื้อเบิดเว็น
โดย โดย
ทางไร่บ่
โดย
อ๋อทางไร่ปลูกข้าวนี้
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
ยามยามดำนาก็รับจ้างดำนายามเกี่ยวข้าวก็รับจ้างเกี่ยวข้าวก็ได้พอกินก็แบบนั้น
เออ
คือเพราะว่าได้พอได้พริกเป็นนัวกิน
เออรับจ้างทั่วไปเนาะ
โดยรับจ้างทั่วไป
โดยโดย อัน ดำนานี่เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดดำนาเกี่ยวข้าว
สามสิบ
มื้อละสามสิบ
โดย
สูงสุดเท่านั้นบ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย ถือว่าอ่าสำหรับอันน่ะสำหรับเจ้านี่ สามสิบพันกีบนี่ เจ้าว่าแพงอยู่บ่หรือถูกอยู่ในบ้านสำหรับตัวเจ้า
ถ้าตัวข่อยก็
อ่า
พอได้ใช้พอได้ปานนั้นแหละ
อ่าก็ถือว่าบ่ถูกบ่แพงเนาะ
อืมก็แพงอยู่แล้วส่ำนั้นก็ได้
แพงบ่โอ้เด้อพี่น้องเนาะ
แพงแล้วล่ะ อืม
วันสามสิบหรือว่าวันละร้อยบาทดำนาเนาะเราก็ถือว่าแพงเนาะ
แพง อืม แพงแล้วล่ะส่ำนั้น
อื มโดย
เฮาบัดหาอยู่แล้วล่ะหมดมือก็บ่ได้
มันบ่ได้เนาะเออ
อืม บัดเฮาไปหมดมือเฮา ขับมาก็ได้รถนะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เมื่อยแหน่ก็อย่ามันเนาะ
เมื่อยก็อย่ามันละไปละ
เออโดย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  มันความลาวแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> โดย แล้วบัดนี้อันน่ะ <coughs> คนในบ้านนี่เพิ่นก็อันเฮ็ดทงเฮ็ดทานอยู่บ่ บ่ได้มีบ่คนเฮ็ดทาน
เฮ็ดผู้ก็เฮ็ดก็เฮ็ด
อ๋อโดยเพราะว่า
เฮ็ด
อ่าเราเห็นอยู่ผ่านมานี่คือเฮ็ดถ่านหลายเนาะ
อืมได้เขาบ่เฮ็ดเขาบ่มีอิหยังให้เฮ็ด
อ๋อ โดยไม้ตอกขอกตานี่ไปเอาไปเอาอยู่ไสอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดถ่าน
เอาเนาะเอาในดินในดอนเขานั่นแหละเนาะเขาแบบ
อืมเพิ่นบ่ให้บ่
เอาเขตเขาเองเนี่ยเนาะดินเขาก็เอาดินเขาเลยเออแบบมันมีดินเขากับไม้เขาเองเขาก็ตัดอืม
อืมดินเขาเองบ่ อื ม โดย <laughs>
แต่เฮาบ่
อืม โดยโดยโดย เจ้าก็อันน่ะแต่ละมื้อก็พอรับจ้างรับบายไปเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โอ้บัดอันอยู่อยู่บ้านพี่นี่ มีอยู่บ่โรงหมอโรงหมอ
มีก็ไกล
ไกลบ่คือนอกแรงแท้บัดเจ็บป่วยไปเข้าโรงหมออยู่ไส
โดย เซตะโมกแล้วก็สุขศาลาในบ้านหัวซ้ายอย่างนึง
ไปเซทะมวกพู้ ป๊อ
สุขศาลาหัวซ้ายสุขศาลาในร่มนั่นนะ
เออๆๆๆๆโดยบัดสมมุติว่าขอโทษเด้ออันอยู่แถวบ้านนี่น่ะเพิ่น ได้ลูกได้เต้านี่ไปได้อยู่โรงหมอหรือได้อยู่บ้าน
ข้าวหันได้อยู่ห้องหมอแล้ว
เออเจ้าเด้อซะคือเจ้าเองนี่
เพิ่นเกิดในเฮือนแล้วก็ผู้น้อยเกิดอยู่ห้องหมอ
อืม
ผู้ใหญ่เกิดในเฮือน
โดยโดยโดย ทางก็คงสิลำบากไปเนาะ
โอ้ลำบากแล้วทางเพราะว่ายามนี้หันมันเพราะว่ายามพ้นหันลำบากแล้วไปบ่ได้โอ้
โดย ไปบ่ได้เลยเนาะ
ไปบ่ได้แล้ว
คือเห็นเพิ่นหากะแปลงใหม่บ่นี่น่ะ
โดยหากะแพงบางเดือนหลังนี่หันตะกี้เห็นโอ้ยลำบากไปก็บ่ได้ทางหัน
เออ โดย
มันยามพ้นยามมั่งหันโอ้ยมันเป็นตาสิไปนะ
อ๋อ
มันลำบากทางยากคน
เจ้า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 
แบบมันใกล้บ้านเมืองเฮาแล้วก็มันยาก
อืม เอาสบัดนี้อ่า เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเสื้อให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเพราะน้องเพิ่นได้ใส่ อ่าน้องเพิ่นน่ะ อ๋อผู้หญิงน่ะตัวซ้ำนี่บ่ ก็เรียกว่าตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย
อ๋ออ่าเดี๋ยวเบิ่งด้วยหาละละ
ทูอย่างไร
นมมือก่อนนมมือ
นุ่มมือนุ่มมือ
โอเคอ่ะเบิ่งดูมักมักตัวมักสีใด ระหว่างสองสีนี่ ฮะ
โทรแม่ตัวแหละ
มักตัวใดตัวมักอันใด
มักตัวนี้
มันแกะเบิ่งดูแกะใส่เลย
แกะมัน
ถ้ามันบ่พอดีแล้วบ่าวสิไปเปลี่ยนให้ อืม คือสิใส่ได้อยู่ดอกเนาะ
เออใส่ได้อยู่
ใหญ่ใหญ่โพดนั่นแหละ
อืมใส่ได้อยู่
นี่ก็ใหญ่พอดีแหละอ่ะใส่เบิ่งดูล่ะลองใส่เบิ่งเลย
เจาะมา
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มามาเจาะมา
อืม <laughs>
โอ้ยใหญ่พอ
เพิ่น ใหญ่โพดอีกเนาะ บ่เป็นหยังเพื่อใหญ่
เออเพื่อใหญ่พอดีแหละสองสามปีก็ใส่ได้
อ่า เอาไว้เพื่อใหญ่บ่โห
เออ แน่เป็นผู้บ่าวแหละใหญ่
<laughs> ผู้บ่าวเลย
เอาดูให้
เออ
ใส่
โดยโดยเอากับอันนี้เอาไว้ให้เอื้อยตัวหนึ่งเด้อ
จ้า
โดยโดยโดย หมออันนี้ก็หมอน้องเนาะหมอน้องโดยอ่าสามคนสามตัว
อืม
<laughs>
ว่าไอซีเนี่ยวะ
มักสีใดสีเหลืองนะ
มันคือเรื่อง
อ่า โดยโดยโดยอ่ะกินกิน กินไหมขนมมันละ ไปถ่าเอาให้ให้น้องกินน้ำแน่ให้เอื้อยกินน้ำแน่
เอาไว้ให้เอ้ยแน่น้องกินน้ำ
อ่า โดย
มามา
ที่หมองอยู่หมองนอนเจ้าก็นอนอยู่นี่บ่นี่
นอนในนี่เลย
อ่าผ้าห่มผ้าแพรกันนี่แหละเนาะ
ลูก เออท่านี้แหละ
โดยโดย
เอาผมพอแพ้กับนี้
อืมพี่น้องเอ้ย
แม่แปลว่า เอา
อืม แล้วก็ได้
อืม
บัดอันอยากชื่อปลาแดกแป้งนัวนี่ชื่ออยู่ใช้อยู่บ้านนี่นะ
นี่เด้อร้านค้าค่ะ
ร้านค้านี้
ร้านค้า
อ่าก็มีร้านค้าอยู่เนาะ
โดยมีอยู่
โดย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  อันมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ข้าวเที่ยงแล้ว
โดย
ได้หยังกินชูลูกกิน
กินผักกินหญ้าไปกิน
กินผักกินหญ้า <laughs> หญ้าก็กินบ่ซะ เจ้าก็เว้าโพด
ขอโทษ กินผักกอกผักกาดนั่นแหละลวกผักกาด
<laughs> เอ อปลูกเอาบ่หรือว่าไปเอามาใช้
เอานำเงินอื่นออกนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็
โดยโดยกบเขียดบ่ได้มีบ่อยู่แถวนอกพี่เนาะ
บ่มี
อ๋อ
บ่มีก็บ่มีเขียด
โดยโดยส่ง
กินแกงผักกาด
อืมแกงเอาผักกาดกะ
โดย
โดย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  โอ้เนาะ อ่านกหนูปูปีกก็บ่มีเนาะอยู่ตำป่าตำโคกช่วงสิมีหลายแท้
บ่มีเลยเขาเฮาจักสิเอาหยังมาหามันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
กันมีก็จักสิเอาหยังมาหามัน
โดย อ่าเพิ่นบ่ได้ไปก้านไปเยื้องบ่กลางคืนผัวเจ้า
ไปก็นั่นน่ะมันโคมกับมันบ่ค่อยดีนะ
โคมบ่ค่อยดี
มันเพ่เพ่แล้วก็ไปก็มันบ่ได้นี่ก็มีแต่ไต่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ว่า
อ๋อ บัดน้ำเจ้าเจ้าใช้อยู่ไสนี่เนาะน้ำน้ำ
น้ำน้ำห้วยน้ำซากนั่นล่ะ
น้ำห้วยพุน้ำบาดกบาดาลบ่ได้มีบ่นี่
บ่
โอ
ใส่น้ำห้วย
้ โดยไปหาบเอามาพี่บ่
โดย
บัดไปอาบได้ซะไปอาบอยู่ห้วยเลย
ไปอาบก็ ลงไปอาบอยู่ห้วย
เออมันมันได้แห้งมันบกอยู่บ่หรือว่าบ่เคยแห้งจักเทื่อ
บ่ค่อยแห้งนะน้ำห้วยใหญ่นั่นเด้ห้วยกระทอง
อ๋อไกลเติบบ่จากนี้ไป
ไกลละมันลักลงไปจัง
ลักหนึ่งพู
บ่
กิโลหนึ่งพู
เออ
ป๊อ
ได้ลูก
พี่น้องเอ้ย
ลงไปห้วยมันก็ใกล้เด้
ไปอาบน้ำก็เป็นกิโลย่างไปได้เนาะ
อย่างเอาละ
อ๋อโดยโดยโดยได้หยังสบายกินแลงมื้อนี้นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วบ่นี่
นึ่งย่างบ่ได้
กินข้าวเย็นบ่หรือกินข้าวนึ่งใหม่บ่
นึ่งไม้
อาโดยอยู่ในบ้านนี่เสียบ่หรือตำมาบ่
ตำเอา
ตำเอาบ่โอ
โดย้
โดยโดยบ่มีครกสีบ่ในหมู่บ้านนี่
ไม่เห็นแหละแต่
อา
มันบ่มีก็พอสิสีเห็นได้ไม่ไปรับจ้างก็ได้ข้าวก็เอาข้าวมาตำมาก็มาสีมันก็นั่นแหละนะเดี๋ยวพอไป
อ๋อ โดยโดยซุมสีนี่เสียเงินบ่กระสอบหนึ่ง
ก็บ่ได้เสียก็กับเสียแล้วเนาะก็แบบสอบนึงก็คันว่าเบ็ดเฮาบ่มีห้ำบ่มีหยังเฮาปะห้ำก็บ่ได้เสียเงินคันว่าเอาห้ำก็เสียเงินนะ
อ๋อ
เพราะว่าเฮามันปะห้ำแล้วมันบ่มีหยังสิเกลือมันจะสิเอาไป
อา โดยโดย
แต่เฮามันบ่มีข้าวสิซีแล้วก็
บ่มีข้าวสิสีเนาะ
แล้วก็คันมีก็ตำเอาเองนะ
อืมโดยขอโทษเด้ออันส่งเจ้าไปถึงหยังคือดำๆอะฮะฮะ
หาส่งเก่าเขาเนาะแล้วก็ไปหากบหากินแล้วก็เอาเก็บไปนุ่ง
อ๋อ ส่งเก่าเขาให้บ่โอ้โดยโดยเนาะเสื้อผ้าที่ใส่ก็ยังบ่มีเนาะ
โดย โดย
โดยโดยโดย
พระแล้วเนาะเฮาก็จะไปหากบหากินมันยันน้ำเกาะแห้งแล้วก็เก็บเอาไปนุ่ง
อื ม โดยโดยอ้าเนาะชีวิตก็ลำบากอีดอกนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอากลับบ่เตียงสิเอาเงินให้หนึ่งแสนกีบไว้ให้เจ้าอ่าจักซื้อหยังเดี๋ยวนี้ที่จำเป็นของเจ้าในชีวิตเจ้าน่ะ
สิช่วยให้สิ
อา
ซื้อมาพริกไปนัวกินไปได้ไปได้นั่นแหละ
อื มสำคัญสุดแล้วแนวกินน่ะเนาะ
โดย
โด
สำคัญสุด
ยโดย
ในครอบครัวเฮามีแต่เท่านี้แล้วนะ
อืมโดยโดยโดยเอาค่ะเป็นเงินของพี่นนท์อยู่ทางประเทศไทยผู้ฝากให้อวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เว้าซะนี่แหละสาวอ่าโดย
ก็จงให้สุขให้มานให้หลับให้รวยนั่นจะไปเนาะ
อ่าโดย
คนเจ็บให้ได้คนไข้จะให้มีให้เพิ่นให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยนะเพิ่นเอาเงินมาให้แสนกีบเจ้าเจ้าให้นี่
โดยสาธุโดยโดยดีใจอยู่บ่ได้เงินแสนกีบนี่กะ
อืม โดย
อ๋
ดีใจแล้วเนาะ
อ อ่าไปเฮ็ดงานจักมื้อถึงสิได้แสนกีบ
สี่มื้อพุ่นแล้ว
สี่มื้อพู้
เออ
ป๊อบ
คันมื้อนึงก็สามสิบก็เก้าสิบเนาะแล้วก็สามพันนั่นเด้มันตกอยู่สี่มื้อพุ่นแล้ว
อืม สสามมื้อปลายพู้นแหล้วเนาะ
เออสามมื้อก็สี่มื้อก็
<laughs>
ครึ่งมื้อพุ่นแล้ว
อ้าจ้า
ได้เงินแสนกีบนี่เลย
อ่าโดยโดยโดย อ่าซั่นบัดนี้อันเฮาขอตัวเมื่อก่อนเด้ออ่าโดยโดยโดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิแวะมาเยี่ยมใหม่
จ้าจ้าจ้าเอาจ้า จ้าจ้า
โดยโดยอ่ะกลับก่อนครับโดยโดยอ่า
เอาจ้า
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวไปต่อพี่น้องเอ้ย ก็เฮือนซานลานแป้นแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้มีหยังแล้วก็พี่น้องเอ้ย มาขอใส่ดินอันน่ะพี่น้องอยู่แล้วก็ ข้าวน้ำก็ขอเอาพี่น้องเอ้ยอาศัยเฮ็ดนำพี่นำน้องเนาะแล้วก็บ่ได้มีหยังเป็นหลักเป็นแหล่งพี่น้องมีลูกสามคนเอาผัวตั้งแต่อายุสิบห้าปีพี่น้องเอ้ย อ่าเราก็ถือว่าลำบากอยู่ชีวิตเราก็พี่น้องเนาะ อ่าตามบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยกินผักกินหอยกินปูกินปลาไป อ่าลูกเราก็เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่แต่ว่าก็ไกลพี่น้องเอ้ยเนาะคืออยู่แถวนี้มันก็บ่ได้มีหยังน้ำในก็บ่มีไปอาบน้ำก็ย่างไปอาบน้ำห้วยพู้นเป็นกิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าชีวิตเอื้อยเราก็ จักสิว่าเอื้อยไปน้องเราว่าซาวปลายปีบ่เตียงก็ อ่าถามเราตอบบ่ได้ว่าปลายมันเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะแต่เราก็มีลูกสามคนพี่น้องเอ้ย สำหรับครอบครัวเราเนาะอ้าวสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบ่ เพราะว่ามื้อนี้ไมค์บ่เตียงแบตเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะลืมสากพี่น้องมีแต่ไปกับไป อ้าวโอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ